อุเอสึกิ ฟูทาโร่นะครับ ชายคนนี้เป็น บุคคลต้องสาป <laughs> ของของอนิเมะแนวฮาเร็มนะครับผม ผมไม่เข้าใจอ่ะ ฟูทาโร่นี่น่าจะเป็นตัวละครพระเอกที่ผิดแปลกที่สุดในอนิเมะแนวโรแมนต์นะฮะ และยิ่งนี่เป็นอนิเมะแนวฮาเร็มมีผู้หญิงเยอะๆมารายล้อมอีก แต่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่เคยที่จะแสดงอาการหวั่นไหว ไม่เคยที่จะหน้าแดง ไม่เคยที่จะ อย่างที่คนธรรมดาเขาเป็นกันนะ เพราะว่าเขาคนนี้ไม่ธรรมดานะ เพราะว่าเขาเป็นโรค ไข่ฝ่อนั่นเองนะครับผม เขาไม่มีอารมณ์ทางเพศใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ไม่จะถูกลอยเล้าด้วยสาวๆห้าคนนะครับ ทุกวันทุกเย็นมีสาวๆมาคอยนั่งรอให้เขาติวหนังสือ แต่เขาก็ไม่เคยที่จะ หวั่นไหวหรือมีอารมณ์ ทางเพศผู้ชายใดๆทั้งสิ้น เป็นตัวละครที่หิน ที่แข็ง ที่นิ่ง ที่ทึ่มที่บื้อมากนะครับผมก็ผมไม่ค่อยโอเคนะกับการออกแบบตัวละครแบบนี้ คืออย่างน้อยอะถ้าฟูทาโร่มันมี อารมณ์หวั่นไหวอะไรบ้างอะแฝดห้าคงจะเป็นอนิเมะที่สดชื่นลันลา ร่าเริงดีต่อใจกับการดูมากกว่านี้นะครับผม ผมคิดว่านะ ถึงแม้จะกะจะน่ารักขนาดไหน นอนฟุบไหล่ฟุบบ่า นิโนะจะผมสั้น นิโนะจะด่าแค่ไหน มิกุจะแก้ผ้า มิกุจะนอนอ่อย โยซึบะจะหอมแก้ม อิซึกิจะคอยอยู่ข้างๆ จะคอยเซ้าซี้ตลอดเวลา พี่แกก็ไม่เคย ที่จะ อะไรเลยนะฮะ ก็โหเป็นตัวละครพระเอกที่แปลกจริงๆนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าอนิเมะนี้เรื่องนี้มันเป็นโรแมนต์ได้ยังไงนะฮะ เพราะว่ามีแต่ตัวละครผู้หญิงเท่านั้นที่จะแสดงความโรแมนต์ออกมา แต่ผู้ชายนี่คือแบบ คือแข็งมากอะไม่ใช่ควยแข็งเนี่ยสัส ตัวแข็งเนี่ยไอ้สัสคือถ้าเป็นเราอะได้อยู่กับสาวน่ารักห้าคนอย่างนั้นอะ กูคงจะเลียแม่งทุกคนเลยอะคืออย่างน้อยอะก็มีอารมณ์หวั่นไหวให้ใครบ้าง เวลาใครมาใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่ไม่มีเลยอะไรของมันวะ ก็ไม่รู้ตอนจบของแฝดห้าจะ จะพอพระเอกมันมีความรักแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะ ก็น่าสนใจนะฮะก็ติดตามกันไปนะครับแฝดห้า